สวัสดีครับนี่พบกับบอลตะลุยแหลกนะครับ ช่องบอลตะลุยแหลกวันนี้ก็ มา วันนี้ก็มาอ่า แนะนำแล้วกันเป็นการแนะนำนะสำหรับช่อง บอลตะลุยแหลกนะครับ ใครที่สนใจการขับขี่ Enduro นะครับ ก็การขับขี่ ต้องจำเป็นครับสิ่งหนึ่งก็คือทักษะ การเข้าโค้งก็เห็นหลายๆท่าน น่าจะเข้าโค้งก็เก้ๆกังๆหรือว่าไม่มั่นใจหรือหลุดโค้งไปเลยก็มี ครับ ก็จะมาสอนการเข้าโค้งครับ การจัดท่าจัดทาง ครับ รวมถึง การ control ในอาการที่รถมัน power slide
อืม
ท้ายมันออกแล้วเราต้องทำยังไง เดี๋ยวลองไปดูท่าทางกันก่อนครับ เดี๋ยวจะสาธิตท่าทางกันดูก่อน
ครับสาธิตโดยช่องตะขบหวานนะครับ
แล้วก็ค่อยมา ครับ
ตะขบหวานมาสาธิตให้ดูครับที่ช่องบอลตะลุยแหลก
ครับ
โอเคครับจัดไปครับผม
ก็ โอเค
เบรกก็เปิดคันเร่ง <laughs> แถมแถม <laughs> แถมแถม เป็นไงครับเป็นไงครับ
ซ้อมเยอะๆครับจะได้ไม่เหนื่อย
ทำเยอะๆโอ้ อ่ะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับอันนี้
เรียกว่าการจัดท่าเข้าโค้งนะครับ
แต่ถ้าเข้าโค้ง
ก็คือ จริงๆแล้ว เราออกตัว คนเราออกตัวถ้าไปออกเงี้ยครับ แขนมันจะตึงแล้ว มันจะคุมหน้าไม่ได้ เราออกเวลาออกตัวก็ต้อง อยู่ประมาณกลางๆเบาะโน้มตัวไปข้างหน้าสักหน่อย ปึ๊บหรือถ้า control ไม่ได้ก็ control ไม่อยู่ก็ต้องยืนขึ้นช่วย
อืม
ยืนขึ้นช่วยนิดนึง
อืม
ในการ คุมล้อหน้า ว่าถ้าล้อหน้าพับคือล้มเลย
อืม
ก็จะมีหลายๆจังหวะที่เกือบจะล้มก็เพราะ เราน้ำหนักไม่ไม่ลงข้างหน้า เพื่อจะกดให้ยางมันจิก แต่ จริงๆแล้วก็คือ การเข้าโค้งอ่ะก่อนที่จะเข้าโค้งอ่ะ เราขี่มา ขี่มาด้วยความเร็วอย่างนี้ใช่ไหมครับ ปุ๊บ เราก็ต้องแตะเบรกอย่างนี้เลย แตะเบรกปุ๊บพอ พอเอียงตัวเข้าโค้งแล้ว จัดท่ารอ ปุ๊บพอเข้ากลางโค้งปุ๊บ เราเราจังหวะที่เราจะคลายเบรกครับ ปุ๊บ มันจะเป็นอัตโนมัติเลยมันจะเข้ามา มันจะเป็นท่าอย่างนี้แล้ว
อืม
ท่าพร้อมที่จะออกแล้ว พอเราออกเติมคันเร่ง แล้วก็เตะขาไปเลย หรือถ้าเข้าเข้าขวาใช่ไหม เตะขาขวา ชิดออก ชิดถัง ชิดถังแล้วเตะขาขวาแล้วก็แทงมือเอียงตัวตรงข้ามกับรถ
อืม
เอาง่ายๆไปยืนตรงนี้ก็ได้ครับ
อืม
สมมติจะ โค้งซ้าย โค้งซ้าย
อืม
การจะเข้าโค้งแตะเบรกปุ๊บแตะเบรกถ่วงหลังอยู่ เพื่อ เพื่อให้น้ำหนักมันลงที่ล้อหลัง เพราะถ้าไปอยู่ข้างหน้า ล้อมันสับปัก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 ท้ายมันก็ ดิ้น
ดิ้นอืมท้ายดิ้น
ดิ้นเราอยู่ประมาณกลางๆขาหัวเข่า บล็อกรถไว้บล็อกรถก็แตะเบรก ปุ๊บ ถึงกลางโค้งปั๊บปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็ พอจะเปิดคันเร่งก็อย่างนี้เลย โน้มตัวสักหน่อยหรือ ยืดมา อย่างนี้ครับ
มัน มันมันไม่ใช่รถสูตรเนาะมันมัน
ใช่มันไม่ใช่รถสูตรก็ถังมันก็จะไม่เรียบ
อืม
ก็จะเป็นบักๆหน่อยแต่มีวิธีแก้คือเฉพาะสามร้อย แอล นะครับเทคนิคของผมคือ ดึงสักหน่อย ข้างนี้หัวเข่าข้างนี้ แทงเข้าตรงไอ้ตรงนี้เลยครับ เฟรม
เฮ้ย
นะครับ ยังไงมันมีการ์ดเข่าอยู่แล้ว
อืม
ถ้าคันใครไม่ใส่การ์ดเข่าก็ต้องไปใส่นะครับ
อืม
ก็ใส่สักหน่อยการกระแทกเพราะว่าเนี่ยสอดเข้าตรงนี้แล้วอย่างเงี้ยนะครับปุ๊บ
สอดด้านหนีบ
เท้าเห็นไหมครับ ปลายเท้าผม จะจะอยู่อย่างนี้เลย เพราะว่าเราใช้เบรกเสร็จแล้วเราเก็บเท้าประมาณนี้เพื่อ control รถ
เปิดออก
เนี่ยครับตรงขาหนีบตรงนี้ ก็อย่างนี้เลย ใครที่ชอบแทงขาก็แทงได้แต่ผม ผมไม่ค่อยแทงขาเพราะว่าผมจัด balance ดีอยู่แล้ว เพราะว่าคนที่แทงขาก็คือหนึ่ง เอ่อ balance เสีย หรือ ถนัดแบบนี้ แต่ถ้าแข่งบ่อยๆเตะขาบ่อยๆครับ ก็ต้องซ้อมซ้อมเตะขาบ่อยๆเพราะว่ารองเท้ามันค่อนข้างหนัก อ่าหรือถ้าใครที่ชอบเตะขาเตะขาก็เนี่ยครับ อันดับแรก เบรก ปุ๊บเข้าโค้งกลางปุ๊บเปิดคันเร่งป๊อด
อืม
พอเปิดคันเร่งปั๊บท้ายมันจะเปิดช่างมัน เรา control หน้า control ที่แฮนด์ให้ได้
อืม
เราอยู่ประมาณนี้แล้วเนี่ย เนี่ยหัวไหล่อยู่อย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ control รถไปครับ พอพอเราออกโค้งเสร็จ เราก็ค่อยถอยมาจัดท่า อู้อย่างนี้เหมือนเดิม หมอบหมอบขี่ อู้ พอถึงโค้งอีกปั๊บ เบรกเบรกปุ๊บมันก็ทึดๆๆเข้าโค้งปุ๊บเข้าอย่างนี้ปุ๊บเตะไปเลย
อืม
อู้ทางตรงปุ๊บ ป๊าดยกเบรกปุ๊บ ปุ๊บไปอย่างนี้แล้วก็บิดป๊าด
เพลงอ่า
ป๊าดแขนกด
อืม
แขนกดกดแฮนด์ลงไปแล้วนี่ก็แทงแฮนด์
อืม
แทงไป อยู่ประมาณนี้ครับปุ๊บ
อืม
แต่ว่าแฮนด์ สามร้อย แอล มันอาจจะสูงหน่อย แล้วเบาะมันเตี้ยมันก็เลย กด
เหนื่อย
เมื่อยตรงหัวไหล่
ไม่อืม
แต่ถ้าเป็นรถสูตรมันก็จะอยู่อย่างนี้เลย
อืม
เนี่ยมันกดสบาย
เพราะมันชิดมันชิดอยู่แล้ว
ใช่ชิดอยู่แล้ว
มันชิดมาถึงเฮียนหนานั่ง
เนี่ย เบาะน่าจะระดับเนี่ย
อืม
ระดับแผงคอเนี่ย
อืม
อันนี้มันต่ำกว่าแผงคอ
อืม
ถ้าถ้าใครนั่งนั่งตรงนี้ได้สบายเลยครับ
อืม
เอาอยู่แน่นอน แต่ท้ายจะเปิดก็เท่
อืม
ท้ายเปิดเท่แน่นอน คุมแค่คันเร่งอย่างเดียว
อืมโอเค
ก็ประมาณนี้ครับลองดู ย้อนดูกับเอ่อ ให้ภาพมันบอกแล้วกัน เพราะว่าอธิบายบางทีก็ไม่เข้าใจ เพราะว่าผมเองก็ ไปดูไปจำมา จากสนามแข่ง ก็ลองดูครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการฝึกซ้อมนะครับ
ครับเป็นการฝึกซ้อม
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นเซียนอะไรหรอกครับ
เอ่อไม่ได้เป็นเซียน
<laughs> ก็คือ
ก็เป็นการแชร์
ครับแชร์ประสบการณ์
ความรู้แชร์ประสบการณ์
ความความรู้และความเข้าใจของแต่ละคนนะครับกับที่จะปรับเข้ากับรถ
ใช่ความเข้าใจของแต่ละคน ใช่
อันนี้ก็คือ ในช่องช่องตะขบหวานนี่เขาก็ถนัด ทางนี้ครับ ก็คือ แบบนี้ครับ basic เมื่อกี้นี้ครับ
อ่า
บางคนก็อาจจะชอบอีกมุมครับกวาดขวาเอ้ยกวาดขาออกไป
ใช่แทงเตะขา
อ่า อ่า
เตะขาก็ดีครับเตะขาก็ช่วย
ครับ
balance รถ
อืม
แต่ว่า ถ้าเป็น enduro enduro มันขี่นาน
อืม อืมขี่นาน
ก็ขี่ทางไกลก็ จะเตะขาบ่อยๆก็กินแรงครับ
กินแรง
ก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่คนถนัด
อืม
คนฝึก ฝึกเตะขาบ่อยๆก็ดี
อืม
เป็นการสร้าง balance อีกวิธีหนึ่ง
อืม
แต่บางจังหวะผมก็เตะขาครับ ถ้าเกิดเราเสีย balance อ่ะ เราก็ต้องเตะขาช่วย อย่างเช่นถ้าเรา เนี่ย เรา
เราจะเสียอาการนะ
ใช่เราจะเสียอาการเราก็ต้องเตะเพื่อพยุง
เสียอาการหนัก พยุงกลับมาให้ได้
เอา เอา balance รถกลับมาให้ได้แค่นั้นเอง
อืม
ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ดี
อืม
มันก็มีข้อดีของมัน
อืม
ข้อดีและข้อเสียครับแต่ใช้ให้ถูกจังหวะแค่นั้นเอง
อ่า ครับ
สิ่งสำคัญก็คือเราต้องฝึกซ้อมครับ
อ่า
รถรถแต่ละรุ่นมันขี่ไม่เหมือนกัน
อืม
เพราะว่ารูปทรงมันไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับ การท่าท่านั่งต่างๆ มันไม่เหมือนกัน อยู่ที่เรา
อืม
เข้าใจมัน แล้วก็ไปกับมันได้มากน้อยแค่ไหน
อืม ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณช่องตะขบหวานนะครับ ที่มาแชร์ความรู้ ในการสไลด์เข้าโค้งเนาะเขาเรียกอ่า
ก็คือการ จัดท่าเข้าโค้ง
อาจะท่าเข้าโค้งอ๋อ
อ่า ก็อาจจะมีสไลด์นิดหน่อย
อ่า
ไม่ได้มากมาย
ครับโอเค
เพราะว่าอุปกรณ์ไม่พร้อม
ใช่ครับ มันก็เสียวตีนเปิดเหมือนกันครับ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับก็ขอบคุณช่องตะขบหวานนะครับ
อันตรายครับ ครับผม
ที่มาแบ่งปันความรู้ครับ
ครับ
สำหรับวันนี้สวัสดีคร
คัรับดีครับ
บไปแล้วครับ